รู้อ่ะรู้อ่ะ
มุม สี่ เคตรงนี้เป็นไงบ้าง
เอ้ยดีมันคนคนอย่างงี้ใช่ใช่ มันจะรู้สึกแค่ตอนช่วงสุดท้ายก่อนที่เราจะตื่นอ่ะ อย่างเงี้ยเรา
ไปอย่างนั้น
เฮ้ยไปพูด
อันนี้ใครมอบบ้างครับใครมอบบ้าง
มีมีค่ะนี่ค่ะคุณนี่ค่ะ คุณพี่มอบนี่คนนี้
อ่ากุญแจรถ
กุญแจรถวีโก้ค่ะพี่ทัศน์ค่ะ
ที่อยู่ใกล้ใกล้นี่เลยเนาะใกล้รถเลยเนาะ ดีใจมากครับ
ฮัลโหล คุณหนิงปะคะ อาไก่เองค่ะ
พี่เขาบอกว่าออกมาเขาไม่ได้
ได้รับเขียวหรือเปล่า อุ้ย
ไม่ได้พี่บ้างนะ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค อ๋อตกใจกันก็ไม่ได้เพราะไก่อยากแกออกมาถ่ายรายการระยองเหมือนกัน งั้นคุณหนิงลองเปิดให้ไก่หน่อยนะ นะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่หนิงนอกจากพี่เขามีใครอีกอ่ะยิ่งดึงสองคนหรือเปล่า
ชอบชอบ
ตัวนี้ตัวครูวะครับ
อ๋อค่ะ
ไปเว้ย
ครูให้ดีป่ะ
เออ
นี่คนนี้คนนี้
อ่า
แต่เราก็จะนะผม โอมสี่แปด
แสดงว่าคุณลุงอยู่ตรงนี้แต่ครั้งนี้สาขาเนี้ยมีมาอีกคนนึงท่าน
หรือเป็นตรงกลางบ้างไหมอย่างนี้ เลเซอร์มา ไม่ต้องเป็นแบบ
นะเออ
ครับโฟมสี่แปดแผ่นหนึ่งครับ
เดี๋ยวดิก็คือคนถือ
กินเขาอยู่บนรถนะเขาเปลี่ยน
หมายถึงคนที่ว่าได้ผู้โชคดีเหรอเขามีแต่รถใช่ไหมงั้นหนูว่าไปกิน ก็อยู่บนหลังคา ก็อยู่บนหลังคา
นะ
อ่าอ่าอ่านี่อันนี้ถือเออโอเคป่ะ
เปลี่ยนพานบ้างนะเปลี่ยนพานบ้างนะ เจ๊มันอยู่เราดูในเฟรมเนี่ย
ทำเองเดี๋ยว
นี่มันจะเหมือนกัน
โอ้
ไม่
เยอะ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  เฮ้ยเขาซุปตาแก อะไรอยากกินทุเรียนเหรอ โอ้ยกูจะพูดกันถึงเย็นอ่ะ
แค่นี้อยากกินทั้งวันอ่ะ ถ้าพี่กินขนาดนี้แม่งร้อนในตายหา
ก็ดีนะก็ดี
โอเคป่ะ
ไม่ให้เขาอยู่ตรงกลางบ้างผมว่ามัน
ว่าไงนะ
ก็เขียวประกบเขียวประกบเสื้อช็อป
พี่หนูอยู่ตรงนี้พี่อยู่ตรงนี้
คุณพี่เดินขึ้นมาข้างหน้าให้หนูหน่อย อ่ะ อ่ะโอเค
ที่ดีกว่าพี่
ตรงไหนกว่า ตรงนั้นแล้วตู้อยู่ตรงนี้อ่ะ
ที่นู้น
อ่ะ อ๋อเดี๋ยวเช็คเฟซนึงค่ะ นี่นะนี่อยู่นี่นะ
อ่า
โอเคป่ะตรงนี้ นี่นะแล้วก็นี่อยู่นี่นะ
พี่
สวยไหมพี่ปุ้มรู้ด้วย
ไปซื้ออัน ไปซื้อบนอีกแผ่น
เออมันน่า
อ่ะเดินอีก
ตรงนี้มันบัง
แค่นี้ไหม
แล้วเราชิดรถตรงนี้ ชิดรถเลยชิดรถเลยอ่า
แล้วไงขยับขึ้น
ไม่พูดโชคดีตรงกลางบ้างไหม เดี๋ยวเราลองเขาจะมีอยู่ข้างในพี่ขอดูสลับหน่อย
อ่ะขอดูข้างในอ่ะก็ดูดิลองอยู่ข้างในก่อนเราอยู่ข้างในอ่ะเดี๋ยวขอเช็คเต็มนึง
ว่าถ่ายกันได้เป็นอย่างนี้ไม่เห็นกระบะ ต้องดีใจอ่ะเนอร์พี่
แปลว่าอะไรคะ
ภาษาเดี๋ยวไว้เอามาจากข้างใน
ครับ
ผมหันหลังฟังพี่ก่อนนะ
ค่ะ
ยังไงก็อย่าให้ป้ายบังนะคะ
ไม่
มันเป็นมันเป็น
ได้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 
นิดเดียวเอง
ตุยต้องตุยต้อง
ดีใจมากครับ
ดีใจแบบทุกคนยิ้มเลยนะคะข้างหลังยิ้มให้
พี่กุ้งพี่กุ้งดูนะ แป๊บนึง กุ้งดูอ่ะพี่
แก่แล้วมึงเช็คอย่างนั้นมึงอย่างนั้นก็แบบ แต่วะ
เอาไง เบาๆนะเบาๆนะ
เบามาก
นี่เบาๆ
นะ
ปะวิโก้
พี่กุ้งดูนะเขาจะเอาตรงนี้นะ
ทำไม
อยู่ตรงไหนดีคนเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้แฟนคลับยังตามคนอย่างนี้อยู่เหรอ
อ่ะพี่พี่
พี่อย่าไปถามสิเดี๋ยวเขาเปลี่ยน
ได้ไหมพี่
เอ เอฟคนอื่นยังมีอย่างนี้
แล้วข้างหลังมันจะได้ไหม
เดี๋ยวเอาเฟรมเฟรม
เฟรมไหนครับพี่กุ้ง
ไม่แต่เขา
อ่าเฟรมไฟ back ครับมาครอบไฟด้วยนะเฟรมไฟ
ตัวเล็ก
back ขยับออกไปนิดนึงเข้าอยู่ปลายปลาย
ไม่
นี่ยิงซ่อมซ่อมซ่อมอย่างนี้เลย
เลื่อนมาซ้ายบางรอน
ไหวไหมพี่กุ้ง
ไหวไหวไหวไปที่ขอบ
ตรงตรงนั้นเลยใช่ไหม
เลื่อนมาซ้ายซ้ายซ้ายเฟรม
เดี๋ยวนะ
อ่าสไลด์ให้พอดีเออนั่นแหละ อ่ะทั้งชุดเลยไฟด้วยขยับซ้ายผมนิดเดียวไป
เออหันไปมองหันไปมองเนี่ย
พี่ขอจับหน่อยได้ไหมคะ
โอ้บางหมดแล้วนะ
เดี๋ยวขยับโกโบ้อ่ะ
ยืนเสมอกันเลย
กระบะวีโก้
หลุดเฟรม
ดีใจมากครับ
เออ
กระบะวีโก้
ดีใจมากครับ
ธกสดีใจดีค่ะ
พี่แบบ ดีใจจริงๆอ่ะ
พอพอพอ
สั่น
เฟรมใส่ให้เต็มบางวันครับกลางๆหน่อย อ่ะพ้นแล้วพ้นแล้วโกโบ้คัดแฟร์เลยเลื่อนมาใกล้กล้องได้จะได้ไม่เห็น
พร้อมเลย
พร้อมไหมคะทีมไฟได้พร้อมค่ะ พร้อมครับ เออนะ
นี่ ลูกน้องยังอูดูลูกพี่นะได้ประบาทดีใจ
อุ้มรับตังค์มาแล้วนะเว้ยเร็วๆหน่อย
ยิ้มอย่างเดียวมึงยิ้มอย่างเดียว
เด็กซ่อมรถ
ไม่เห็น ไม่ไม่ไม่เห็นเด็กต้อง
อ๋อ
เอาตรงๆใช่ไหมคะ
จ้า
ได้ไหมคะ
จ้า
โอเคนะ รับเงินจากคุณกันสองต่อแล้ววันนี้
พร้อม พร้อมพร้อมพร้อมถ่าย
พร้อมค่ะมีความสุขนะคะที่ได้แจก
นี่นะเสียงเสียงเราไม่ต้องเลยมันเข้ากล้องไงป่ะ
ไม่ไม่ไม่พี่อันนี้มันสองเสียง
อันนี้ผมติดไปเลยสองตัวครับ
โอเคครับมันเข้าเลยนี่ไม่ต้องไม่ต้องสั่นกล้องไม่ต้องสั่นเสียง
แยกแยกครับพี่
พร้อมเสียง
เงียบนะครับ
กล้อง action
กระบะวีโก้
ดีใจมากครับ
ดีเลย
พี่
slate ครับ
โก้ปุ๊บพี่สวนเลย
ครับ
พี่
ทีสองท่านหนึ่ง take หนึ่ง
พอโก้ปุ๊บพี่ garden เลยนะ
ครับ
ไม่พี่หนูรู้แล้วให้ให้ผู้ช่วย
อ๋องั้นกระบะวีโก้ผู้ช่วยอ๋อได้ได้ได้ครับได้ได้ได้ไม่เป็นไรไม่กันเรียบร้อยหน่อยวะ มากกว่านี้ อ่า พี่
นั่นแหละ หล่อมาก เราทำงานก็โกหกแก่บ้างนะ
ดีใจมากครับ
อะไรคะ
ครับ
ตรงไหนคะตรงไหนคะ
ครับ
อ๋อคนข้างหลัง
อ๋อ
พี่ใส่แว่นข้างหลังอย่า
เหยียบเหยียบซ้ายค่ะเหยียบซ้ายตัวเองนิดนึงนิดนึงซ้ายซ้ายค่ะ อีกค่ะอีกค่ะ โอเค
โอเคครับ
อ๋อเออขอโทษค่ะขวา
อย่าให้เพื่อนบังตนเองครับมองกล้องให้
พยายามดูให้เห็นนะคะ พี่พี่คนข้างหลังต้องให้เห็นเลยนะนั่นแหละพี่อ่ะเออพี่ต้องเออ
พี่พี่เดชเหยียบซ้ายเลยครับ
พี่ผู้ชายใช่ไหม
พี่ผู้ชายแว่นมาอยู่หลัง
หลังพี่ผู้หญิงไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ไงเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเคป่ะ
อ่า
อ่า
พี่พี่ที่ถือป้ายมือขวาอยู่มุมล่างนะครับที่มือขวาอ่า ขอบคุณมากครับพร้อม
พร้อม
ตุ้ยแน่นๆหน่อยแน่นๆหน่อยเมื่อกี้แน่นกว่านั้นนะ
ดีใจมากยิ้มเยอะๆนะคะ
พี่ผู้หญิงแฟนพี่ผู้ชายที่เหยียบขวาหน่อยครับ
ขวาตัวเองใช่ไหม
อ่าโอเคครับพร้อม
เมื่อกี้แน่นกว่านี้แก
ยิ้มเลยนะคะ ยิ้มไว้เลยนะ
อ่ะยิ้มไว้นะคะดีใจไว้นะคะ
พี่มอง มองกล้องก่อนนะมองในกล้องคือตรงนี้นะครับเตรียม
ยิ้ม
action
กระบะวีโก้
ดีใจมากครับ
ดีมากเอ๊
เอ๊ะนี่พี่เป็นนักแสดงหรือเปล่า
ดีใจมากๆครับก็ได้พี่อันนี้เยอะๆพร้อม
เทคด้วยค่ะเมื่อกี้
เหรอ
พร้อม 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 กล้อง action
กระบะวีโก้
ดีใจมากครับ
นี่
take สาม in slate
เอออะไรอย่างเงี้ยเออเออเราเราเทค
พี่อย่างนี้ได้ไหมครับพอเขาพูดจบดีใจมากดีใจมากๆครับที่ช่วยใครที่ไม่มีมือโทษเดี๋ยวเดี๋ยวใครที่มือว่างช่วยปรบมือหน่อยอ่าใครที่ไม่มีมือโทษโทษ
แล้วผมก็ไม่มีเลยเนี่ย
แต่ก็เห็นตัวอยู่ในเฟรมนะ
เห็นป่ะ เราผมตบด้วยไหม
ไม่ผมกล่าวว่าอยู่ อ๋อเดี๋ยวให้เขาปรบมือ พร้อมนะครับ
ผมตบด้วยผมไหม
ข้างหลังปรบมือนะ เฮ้ยปรบมือด้วยเห็นมันเห็นในเฟรมนะ อ่า
เออ
พร้อมพร้อมพร้อม
ยิ้มไว้ยิ้มไว้
จ้อง เต็มที่นะตบมือ action
ยิ้มยิ้ม
กระบะวีโก้
ดีใจมากครับ
ครับ พี่เขาพูดดีใจมากครับที่มองมองนี่เลยแล้วปรบมือมองมองที่เขาเลยปรบมือให้เขาว่าปรบมือให้เขาผมต้องปรบมือให้
ตบมือให้เขา มา
พี่พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้พี่ก็
ไม่ได้ไม่ได้
พี่ก็มองพี่ก็มองแบบว่าอืมยิ้มแย้ม
มองมองเขามองเขาที่เหลือก็ตบมือให้เขานะคะ
พร้อมครับพร้อม
ไม่จะให้ไม่ให้
ให้ไม่ให้